สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาเที่ยวร้านกาแฟต่างจังหวัดอีกแล้วค่ะ ตรงนี้เราอยู่ที่ไม้แก้วรีสอร์ทนะคะ และด้านหลังเนี่ยก็คือ ร้านอาหารบ้านไม้นะคะ แต่ว่าในส่วนเนี้ยเขาจะมีร้านกาแฟด้วยชื่อว่า Spring 22 นะคะ อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในเลยค่ะ
เอาอะไรครับ กาแฟส้มยูสุเหรอ
ไหนดูเมนูหน่อยค่ะ ว้าว ของหนูก็ต้องเป็นกาแฟส้มอยู่ตรงไหนเอ่ย
กาแฟดำส้ม
ได้เลย
เอา
ขนมมาแล้วค่ะ
สตรอเบอรี่
อันนี้เมนูอะไรคะ
สตรอเบอรี่โยเกิร์ต
อ่ะอันนี้อะไร
กาแฟดำ
กาแฟดำมะพร้าว
กาแฟดำมะพร้าวแล้วเนี่ย
เค้ก
อันนี้เป็น
กาแฟส้ม
มะนาว
กาแฟดำส้ม
อืม
ชีสเค้กนะคะ แล้วนี่อะไรคะ ชีสเค้ก
เค้กโยเกิร์ต
เค้กโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
สตรอเบอรี่
เค้กเฉยๆเหรอ
อืม ร้านเขา
น่าทานมากเลย
พูดผิด เลอเต่านี่ฉันรสชาติโหดนะ มันชีสชีส
ชีสแล้วมัน
ของอ่ะ
คำยาวๆ